พระเดชพระคุณท่านพระราชรัตนวิมล รองเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี พระเถรานุเถระทุกรูป กราบเรียนพระท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อดีตนายกรัฐมนตรี หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ท่านอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาญจนบุรีทุกท่าน พร้อมทั้งแขกผู้มีเกียรติ กระผมนาย Anucha Sukcherngchai นายกเทศมนตรีตำบลสระลงเรือ ในนามข้าราชการพ่อค้าประชาชนชาวเทศบาลตำบลสระลงเรือ อำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรี ขอขอบพระคุณท่านที่ได้เสียสละเวลามาประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์หลวงพ่อใหญ่องค์ดำของวัดสระลงเรือในสุภวาระดิถีอันเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งนี้ กระผมขอกราบเรียนถึงความเป็นมาพอสังเขป ของวัดสระลงเรือซึ่งเป็นวัดที่เกี่ยวเก่าแก่ของชุมชนแห่งนี้ ถูกค้นพบพระปรางเจดีย์พร้อมทั้งอุโบสถเก่าที่ประดิษฐานพระพุทธรูปหลวงพ่อใหญ่องค์ดำอยู่ในป่าชาวบ้านจึงได้ช่วยกันถากถางพร้อมนิมนต์พระมาจำพรรษา หลวงพ่อใหญ่องค์ดำและพระปรางเจดีย์ได้รับการตรวจสอบจากสำนักศิลปากรที่สองสุพรรณบุรีว่าเป็นโบราณสถานสมัยอยุธยาตอนปลายซึ่งเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพี่น้องทุกคนให้ความศรัทธาและเคารพนับถือขอพรเป็นประจำนายจำเนียรไข้ควรนายกสมาคมผู้ค้าย่อยสลากกินแบ่งรัฐบาล ถิ่นฐานกำเนิดของท่านอยู่ที่หมู่บ้านสระลงเรือแห่งนี้ ท่านได้มากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อใหญ่องค์ดำ บอกว่าจะขอโอกาสไปทำงานที่กรุงเทพมหานคร หากประสบความสำเร็จ จะกลับมาพัฒนาวัดสระลงเรือ และกลับมาสร้างหลวงพ่อใหญ่องค์ดำให้เป็นสง่าคู่บ้านคู่เมือง กับตำบลสระลงเรือนี้ นวนิยายไม่มีใครคาดคิดวันนี้ท่านนายกจำเนียรไข้ควรท่านประสบความสำเร็จในชีวิตหน้าที่ครอบครัวและการงาน ท่านได้เป็นนายกสมาคมผู้ค้าย่อยสลากกินแบ่งรัฐบาลจึงได้เริ่มดำเนินการตามที่ได้ขอพรต่อหลวงพ่อใหญ่องค์ดำไว้ โดยจัดสร้างหลวงพ่อใหญ่องค์ดำจำลองให้ใหญ่ที่สุดในโลก มีขนาดหน้าตักกว้าง หกสิบเก้า เมตร สูง หนึ่งร้อยเก้า เมตร และหลวงพ่อโตสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีที่ใหญ่ที่สุดในโลกรวมถึงวัตถุสถานต่างๆในวัดสระลงเรือแห่งนี้ วัตถุประสงค์ในการก่อสร้าง หนึ่ง เพื่อเป็นสิริมงคลและเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชน สอง เพื่อเป็นการส่งเสริมความมั่นคงของพระพุทธศาสนาให้สถิตสถานสถาวรสืบไป สาม ส่งเสริมการท่องเที่ยวของศาสนาและวัฒนธรรมของอำเภอห้วยกระเจาของจังหวัดกาญจนบุรีให้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก อันหนึ่ง ทางวัดสระลงเรือยังได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สร้างวัตถุอย่างสวยงามมากมาย จากการสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ เครื่องจักร เครื่องไม้เครื่องมือจากท่านผู้นำชุมชน ไม่ว่าจะเป็นท่านสจชัยวัฒน์ ท่านกำนันระเบียบ ท่านนายกสิริพงษ์และอีกหลายๆท่านที่มีส่วนได้สนับสนุนวัดสระลงเรือแห่งนี้เป็นอย่างดี บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมหามงคลอุดมฤกษ์แล้ว ผมขอเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดและประกอบพิธีมงคลวางศิลาฤกษ์ กราบเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพ